Gaming Notebook กำลังจะได้คีย์บอร์ดแบบ Mechanical แบบใหม่นะครับ ที่ผลิตโดย Cherry MX นะครับ ตัวนี้จะบางมากๆ สูงแค่ สามจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง บริษัท Cherry MX อ่าหลายคนที่เคยใช้ Mechanical Keyboard จะรู้ดีว่าสวิตช์คีย์บอร์ดของ Cherry นี่เป็นสวิตช์ที่มีคุณภาพแล้วนิยมใช้ในวงการมาก ๆ เลยนะครับ ก็ตอนนี้เขาเปิดตัวสวิตช์ตัวใหม่นะฮะ ที่ชื่อว่า Cherry MX Ultra Low Profile นะครับ เป็นคีย์บอร์ด Mechanical แบบเตี้ยมาก ๆ เลย เอาไว้ใช้กับโน้ตบุ๊กระดับ gaming โดยเฉพาะนะครับ ปัญหาก็คือโน้ตบุ๊กทุกตัวที่เป็น gaming ก็จะต้องใช้คีย์บอร์ดแบบ Mechanical พอคีย์บอร์ดแบบ Mechanical เนี่ยสวิตช์คีย์บอร์ด Mechanical แบบเดิมเนี่ยนะฮะ มันจะมีความหนามากนะครับ ก็คือของเดิมเนี่ยจะมีความสูงประมาณ สิบแปดจุดห้ามิลลิเมตร ก็คือเซนกว่าๆเลยนะ แล้วมันทำให้ตัวเครื่องโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยมันออกแบบให้เครื่องบางๆไม่ได้ เพราะมันสวิตช์ก็กินเข้าไปแค่นี้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยก่อนหน้านี้มีการสร้างเป็นแบบ low profile ออกมา low profile ก็ลดลงมาครับจาก สิบแปดจุดห้า เหลือ สิบเอ็ดจุดเก้า ก็ยังเซนกว่าๆอยู่ดีนะครับ ไม่เตี้ยนะฮะ ถ้าอยากจะบางกว่านี้ต้องตัวนี้เลยนะฮะ Cherry MX Ultra Low Profile สูงแค่ สามจุดห้า มิลลิเมตรเอง แล้วมันมีกลไกที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่เดิมเนี่ยมันเป็นสวิตช์พลาสติก แล้วก็มีกลไกสปริงอยู่ข้างในใช่ไหมฮะ กดนะ จะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีน้ำตาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่จะเป็นสปริงอยู่ข้างในแล้วก็กดจากสวิตช์ตรงๆ แล้วมี housing อยู่รอบๆ แต่พอเป็นไอ้ Ultra Low ตัวนี้มันจะไปคล้ายๆกับ Butterfly ของ Apple ละ มันจะเป็นโครงเหล็กแทน โครงเหล็กเป็นรูปตัว X อย่างนี้ แล้วมีสปริงดึงอยู่ตรงกลาง แล้วพอเรากดลงไปเนี่ยไอ้สปริงตัวนี้ก็จะยืดออก จึ้งเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย จึ้งจึ้งอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยคล้ายๆเลยนะครับ คล้ายๆของ Butterfly ของ Mac เลยนะครับ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> นะฮะ แต่มัน work มันทำให้ระยะกดเนี่ยมันเตี้ยมากนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรเอง แล้วทำให้ออกแบบโน้ตบุ๊กแบบ gaming ได้บางด้วย คราวนี้แหละคอยดูนะครับ ปีหน้า หรือปลายปีนี้ gaming โน้ตบุ๊กจะต้องเปลี่ยนรูปทรงแล้วเน้นเรื่องบางเบากันละ สนุกกันแล้วครับวงการโน้ตบุ๊กคราวนี้รอดูนะครับ ลืมบอกไปเรื่องนึงครับ ตัวสวิตช์มันหนาเพียงแค่ สามจุดห้า มิลลิเมตรใช่ไหมครับ ระยะกดมันก็จะเตี้ยลงด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขาเรียกว่า key travel อ่ะ คือระยะการกดเนี่ยจะใช้ระยะการกดแค่ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรเอง คือกดลงไปนิดเดียวเองนะ แล้วก็มีเสียงเหมือน mechanical keyboard ปกติเลยนะฮะ แล้วคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปใส่ในโน้ตบุ๊กนะครับ ราคาต้นทุนมันจะสูงขึ้น สี่พันห้าร้อย บาทต่อเครื่อง เพราะว่าต้องใช้สวิตช์หนึ่งร้อยห้า คีย์เนาะกี่คีย์เก้าสิบเจ็ด คีย์อะไรเงี้ย โอ้ แพงขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ต้นทุนสูงขึ้นแต่เครื่องบางลงแน่นอน แล้วก็คนที่จะเอาไปใช้คนแรกเลยก็คือ Dell Alienware นี่ Dell Alienware รุ่น เอ็ม สิบห้า อาร์ สี่ กับ เอ็ม สิบเจ็ด อาร์ สี่ ครับ จะเอาไปใช้คีย์บอร์ดแบบนี้เป็นเจ้าแรกเลย รอดูนะครับ
ล้ำหน้าโชว์